สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพวกเรานะครับเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับจะเป็นคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแฟนตาซี10 คู่นะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับวันเสาร์คู่แรกตอน 6:30 นนะครับเซาท์แฮมป์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอัปเดตตัวเจ็บเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เป็นแบ็ก2ฝั่งเป็นวาเลนติโน ลีฟลามินโตกับลาเมนปาลัวส่วนของแมนยูสภาพทีมดีมากๆนะครับมีตัวเจ็บหลักๆนะครับก็คือวิกตอร์ลินเดเลิฟตัวเดียว นัดล่าสุดเซาท์แฮมป์ตัน บุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้1-2แบบอารมณ์ประมาณว่าหรือเชื่อนะคือบอมไปบอมมาเลสเตอร์พลาด2ทีโดน2ประตูส่วนแมนยูก็ผลงานดีมากๆนะครับระดับ masterpiece เลยชนะทีมโคตรแกร่งอย่างลิเวอร์พูลได้2-1สำหรับนัดนี้นะครับ ความเห็นส่วนตัวผมนะครับคือนัดล่าสุดที่ผ่านมาของแมนยู จัดตัวถูกใจแฟนผีและถูกใจแฟนหงส์อย่างผมเลยอะคือกล้า drop นะครับกล้า drop นักเตะระดับ senior ของทีมเลยอย่างแฮร์รี่แม็กควายลุคชอโรนัลโดเฟส มาถึงนัดนี้ต้องวัดใจเอริกเทนฮาร์ดโค้ชของแมนยูนะว่าจะจัดตัวชุดเดิมลงไหมคือเล่นกับเซากับเล่นกับลิเวอร์พูลแน่นอนว่ามันแตกต่างอยู่แล้วนะครับลิซันโดมาติเนสที่จัดเป็นคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟกับวารานเพราะว่าวันนั้นผมมองว่า เทนฮาร์ดมองว่าลิเวอร์พูลไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็เอาลิซันโดมาติเนสเล่นได้ วันนี้มาเยือนเซาโอ้โหบอกว่ากองทีนี้กองหน้ามันแตกต่างกันแล้วครับวิธีการเล่นนะครับเซามัน bomb เข้าไปอยู่แล้วนะพวกเชอดัมพวกอะไรมันมีความแข็งแกร่งความสูง เทนฮาร์ดจะเล่นยังไงครับจะเล่นแบบไหนจะใช้นักเตะชุดเดิมลงเล่นไหม จะเปลี่ยนเซนเตอร์ฮาล์ฟไหมครับแฮร์รี่แม็กควายลงมาแทนมาติเนสเฟสเอามาเก็บบอลแทนแม็กโทมิเนที่ใช้พละกำลังในการบดบี้กับกองกลางของลิเวอร์พูลนัดที่แล้วนะครับหรือโรนัลโดลงมาแทนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแทนแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดไปเล่นด้านซ้ายไหม ตรงนี้ต้องวัดใจเทนฮาร์ดแต่ความคิดผมนะผมมองว่า แมนยูมันผ่านช่วงเลวร้ายมาแล้ว นักเตะ เล่นได้ครับเล่นดีคือแนวรุกวันที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแนวรุกที่เทนฮาร์ดใช้ในช่วง pre-season เลยอารมณ์นี้เลยนะครับ4ตัวนี้สับกันเล่นแล้วเล่นได้ดีผมมองว่าแนวรุกนะครับแนวรุกควรจะเป็นชุดเดิมนะครับตรงกลางอาจจะเปลี่ยนเฟสแทนแม็กโทแบ็คไม่ควรเปลี่ยนนะครับลูกชอไม่ควรจะไม่แย่งตำแหน่งของมาเลเซียผมมองว่ามาเลเซียควรจะ ได้ลงเล่นก่อนลูกชอเหมือนเดิม นัดนี้ผมมองว่าแมนยูก็ดีพอและดีและที่จะบุกไปเซาแธมป์ตันนะครับผมมองว่าแมนยูชนะได้ครับมาขนาดนี้แล้วผ่านลิเวอร์พูลมาแล้วเจอเซาผมมองว่าผ่านได้แม้จะไปเยือนนะครับผมมองว่าแมนยูก็ผ่านได้ นักเตะแนวรุก เลือกยากเลยมันเพราะว่านักเตะแนวรุกของแมนยูพอตัดคริสเตียโนโรนัลโดออกเนี่ยมันวัดใจเลือกเลยนะครับถ้าจะเลือกในแฟนตาซีนะ ซานโชแรดฟอร์ด หรือจะเป็นมักซิยาลพวกนี้ มันโอกาสที่ทำคะแนนพร้อมกัน3ตัวมันยากอยู่นะครับอยู่ที่ใครจะเลือกจิ้มและโดนตัวนั้นแต่ถ้าผมเลือกนะผมเลือกแรดฟอร์ดเพราะแรดฟอร์ดผมชอบคือตรงที่ว่ามันเป็นนักเตะบ้ายิงนะครับมีโอกาสเป็นยิงมีโอกาสเป็นสับไก่มันต้องมีเข้ามั่งอะครับพลาดมั่งเข้ามั่งแต่ถ้าผมเลือกแนวรุกผมเลือกแรดฟอร์ดส่วนแนวรับ ถ้าเอาชัวร์ๆนะครับก็คงจะต้องเป็นวารานกับแบ็กสองฝั่งถ้าจะเลือกนะครับโอกาสเก็บ clean sheet ของแมนยูก็มีเหมือนกันคู่นี้ผมมองว่าแมนยูชนะ 2-0 หรือ 2-1 ให้แมนยูชนะครับ <coughs> ถัดไปคู่3ทุ่มนะครับ เชลซีเจอเลสเตอร์นะครับอัปเดตตัวเจ็บของเชลซีนะครับคู่หูคู่กลางตัวเดิมนะครับก็เป็นกองเต้กับมาเตโอโควาซิชเจ็บแล้วก็คาริลูคูลิบาลีติดโทษแบนส่วนฝั่งเลสเตอร์ริคาโดปาเลล่ากับเวลลี่ฟอฟาน่าที่ยังไม่น่าจะลงได้นะครับคู่นี้โอ้โหระดมความเหล็กแล้วเร็วเชลซีล่าสุดโดนลีดบุกไปยิง3ลูกเลยคิดแล้วครับผมมั่นใจแล้วเชลซีจะต้องโดนแต่ผมไม่คิดว่าเชลซีจะยิงลีดไม่ได้เลยนะครับโอ้โหอยู่สูงไปได้แค่เชลซีเสียดายเสียดายมากๆนะคู่นี้มันควรจะต้องยิงถึง 4-5 เม็ดนะ มาถึงวิเคราะห์วิจารณ์ในคู่นี้ผมมองว่าเลสเตอร์ก็ยังคงเป็นเลสเตอร์ที่กองหลัง แย่จริงๆเจอเซาท์แฮมป์ตัน ครึ่งแรกเล่นดีกว่ายิงไม่ได้ครึ่งหลังมาได้ประตูเร็วจากเจมส์เมดิสันจากลูกฟรีคิก เซาท์แฮมป์ตันก็ไม่มีอะไรให้เลสเตอร์ต้องหวาดกลัวจนมาถึงจังหวะไม่น่าผิดพลาดลูกง่ายๆนะครับโยนเข้ามาทุ่มเข้ามาบอมเข้ามา ประกบตัวกันไม่ดีเหม่อลอยเสีย2ลูกแพ้เลยส่วนเชลซีวันนั้นมันเจอลูกเร็วของลีดบวกกับ จังหวะผิดพลาดของผู้รักษาประตูด้วยนะมันทำให้เชลซีพังเร็วแล้วก็แพ้ยาวคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่า เชลซีน่าจะยิงเลสเตอร์ได้หรือเปล่าอีกแล้วนะครับที่แล้วเลือกสเตอร์ลิงกับไคฮาแวร์ตไปโหเงียบกริบ คนหนึ่ง2คนหนึ่งได้1นะสเตอร์ลิงโดนใบเหลืองด้วยนัดนี้ผมมองว่าเชลซีก็ยิงได้แต่ผมไม่กล้าเลือกนักเตะในแนวรุกของเชลซีละเพราะผมมองว่ามีโอกาสสูงนะในความคิดส่วนตัวนะที่เชลซีจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นแนวรุกนะพวกคริสเตียนบริสิตผมว่ามีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงเลย ส่วนกองหลังเชลซีผมไม่แนะนำให้เลือกเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็ขาดมิดฟิลด์คู่กลางกองเต้กับโควาซิชตัวชะลอบอลตัวไม่มีเลย <coughs> เกมรุกฝั่งตรงข้ามมาเร็ว ยิ่งขาดคูลิบารีนั่นหมายความว่ามั่นใจได้เลยว่าริเจมเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแน่ การที่ริเจมเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวานะครับแทนวิงแบ็กที่ควรจะต้องเล่นหมายความว่าเกมรุกของเชลซีทางฝั่งขวาก็จะ drop ลงไปแถมเกมรับก็แย่ด้วยนะครับเพราะริเจมเล่นเกมรับไม่ดีอยู่แล้วคู่ที่ผมมองว่าเชลซีชนะแบบมีสกอร์ทั้งสองฝั่งแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ชอบอะไรที่มันสูงๆเหมือนเดิมครับผมเชลซีเลสเตอร์ คู่ต่อไปไบรตันเจอลีดนะครับ ไบรตันตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมครับจาคอบโมเดอร์ส่วนลีดตัวเจ็บก็เป็นสจวตดัลลาสจูเนียร์ฟีโป้ลูกไอลิงแล้วก็แพทริกแบมฟอร์ดเทคฟิตต่อให้ไม่ลงก็ไม่มีผลแล้วเพราะโรดิโก้ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ คู่นี้ทัศนะต้องบอกเอาดูทั้งลีดก่อนลีดเนี่ยโอ้โหบุกแนวรุกร้อนแรง แจ็คฮาริสันโรดิโก้ เจมพวกนี้แล้วก็ตัวใหม่นะครับอารอนซันเล่นกันดีเล่นกันเร็วมากเลยนะครับทีนี้ปัญหาบุกมาเยือนไบรตันคือไบรตันเนี่ยผมบอกเลยว่าฤดูกาลนี้ไบรตัน ผมไม่ได้อวยจนโอเวอร์นะผมว่าไบรตันนะเป็นทีมที่เล่นเป็นระบบดีที่สุดทีมหนึ่งของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในความคิดผมเลยนะครับคือไบรตันเนี่ยผมได้ดูเต็มแมตช์มา2นัดแล้วนัดที่บุกชนะแมนยู 2-1 กับนัดที่บุกชนะเวสต์แฮม 2-0 พวกเขาเป็นทีมที่เล่นเหนียวแน่นมากๆความหมายของความว่าเหนียวแน่นของผมก็คือพวกเขาจ่ายบอลผิดพลาดน้อยมากๆนะครับเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลผิดพลาดของไบรตันแต่ละเกมน้อยมากเลยคือแบบไหนคือไบรตันเนี่ยต่อบอลกันสั้นๆต่อบอลกันง่ายๆให้บอลกันใกล้ๆนะครับ ในเขตของตัวเองนะครับในแดนตัวเองนะครับถามว่าทำได้ไหมทีมอื่นทำได้ไหมก็คือทำได้มันเป็นเรื่องที่เราเรียนฟุตบอลตั้งแต่เด็กนะครับ give and go ให้กันง่ายๆแต่ปัญหาคือที่ไบรตันทำดีกว่าทีมอื่นก็คือ นักเตะ หาที่ว่างหาช่องให้เพื่อนส่งง่ายๆกันตลอดนะครับนักเตะมีการวิ่งตลอดเวลาทำให้ไบรตันเนี่ยจ่ายบอลผิดพลาดน้อยมากๆนะครับ คู่นี้ผมจึงมองว่าลีดแม้จะมีแนวรุกร้อนแรงขนาดไหนผมมองว่ามากินไบรตันยากครับผมชอบไบรตันนะผมมองว่าไบรตันไม่น่าแพ้อาจจะเบียดชนะลีด 1-0 หรือ เต็มที่แค่เสมอ 1-1 แค่นั้นครับคู่นี้ผมมองว่าแนวรุกลีดจะไม่เปรี้ยวละวันเจอไบรตัน ถัดไปเป็นแมนซิตี้เจอคริสตัลพาเลซนะครับ ซิตี้ตัวเจ็บอเมริกลาปอตนะครับ นาธานอาเก้2ตัวนี้ลงไม่ได้แน่นอนนะครับแนวรุกก็แจ็คกิลิตทดสอบความฟิตส่วนฝั่งพาเลซก็ 2J เหมือนเดิมนะครับเจมแม็กอาเธอร์กับเจมทอมกิน คู่นี้ทัศนะนะครับซิตี้ ผมว่าซิตี้มายิงเยอะด้วยนะครับผมชอบซิตี้เลยคือเหตุผลที่ผมชอบซิตี้คือพาเลซนะครับแม้กองหลังคู่เซนเตอร์ฮาฟจะเก่งจะแกร่งเพียงใดแต่มีความเชื่องช้าครับผมมองว่าคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยอาจจะคิมแอนเดอร์สันกับมาร์เคฮีแม้จะแกร่งแต่ช้าเจอบอลอย่างลิเวอร์พูลอย่างวิลล่าที่ใช้ปีกใช้แบ็คคอร์สเข้ามาอาจจะเหนียวแน่นอาจจะเก่งแต่พอเปลี่ยนมาเจอซิตี้ที่ใช้บอลแบบเจาะตามช่องนะครับพวกเจาะตามช่องใช้ความเร็วของแนวรุกเจาะเข้าไปทำชิ่งกันเร็วๆแล้วทะลุเข้าไปผมมองว่าพาเลซพังได้นะครับผมมองว่าพาเลซพังได้เลย นักเตะในแนวรุกที่ผมจะต้องเลือกนะครับก็ต้องมี2ตัวแรกอยู่แล้วครับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์กับเควิน ดีบอยส่วนอีกตัวนะครับที่ผมมองว่า เป็นตัว diff ตัวทีเด็ดของ week นี้ก็คือเบเนโตซินวาเพราะว่าซินวาเนี่ยเป็นคนที่หาพื้นที่ในเขตโทษของทีมคู่แข่งได้ดีนะครับหลุดทะลุเช็ค ลายตัวเองดีเข้าไปเล่นในเขตโทษของคู่แข่งได้บ่อยแล้วก็ได้แม่นยำผมคู่นี้ผมชอบเบเนโตซินวาในแนวรุกของซิตี้นะครับส่วนแนวรับซิตี้ จะ clean ไหมปัญหาเดียวของซิตี้ที่ผมกลัวคือแบ็คขวานะครับ วอลเกอร์เนี่ยนัดที่แล้วเจออแลงแซงแม็กซิแมงเผาเลยนัดนี้มาเจอวินเฟสซาฮาอีกจะโดนไหมจะโดนแบบเดิมไหมครับก็คือต้องเป็นคำถามที่ต้องคิดนะครับคู่นี้ผมมองว่าถ้าผมเลือกนะผมจะเลือกแนวรุกซิตี้ มากกว่าแนวรับครับ คู่ถัดไปลิเวอร์พูลเจอบอร์นมัธนะครับตัวเจ็บลิเวอร์พูลนะครับตีโก้คันตาล่าตีโก้โชต้าอเล็ก <coughs> อเล็กชัมเบอร์เลน อิบาฮิโกโฮนาเต้ตัวแบนก็เดวินนูนเยสเช็คฟิต2ตัวนะครับก็เป็นเคอร์ติสโจนกับนาบีเกตาส่วนฝั่งบอลสมัตนะครับตัวเจ็บก็เป็นเดวิดบุ๊กและอันเฟเดริกแล้วก็โดมินิกโซเลนกี้ทดสอบความฟิต คู่นี้ทัศนะนะครับบอลมัดเนี่ยมันเป็นบอลไม่มีอะไรเลยผมพูดมาหลายคลิปแล้วมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ press ก็ไม่ press นะครับไป pressing เขาก็ไม่ press build up เกมจากหลังก็ไม่เป็นไม่เคยคิดบิวอัพนะครับได้บอลออกหลังเตะตูมเตะตูมเหมือนเตะเจอกำแพงคู่แข่งแย่งบอลได้ก็บุกใส่บอลสมัต ปัญหาคู่นี้มันอยู่ที่ลิเวอร์พูลแค่นั้นเองครับ บอลมัดมันไม่มีอะไรอยู่แล้วมันอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับจะทำบอลมัดได้หรือเปล่าคือสภาพของลิเวอร์พูลตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงไม่รู้นะครับแต่สภาพทีมผมบอกเลยครับขั้นวิกฤต คือสำหรับผมนะความคิดส่วนตัวผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วครับวิกฤตยังไงวิกฤตคือนัดล่าสุดเจอกับแมนยูนะครับ ลิเวอร์พูลโดนแมนยูนำไป2ลูกไล่มา 2-1 นะครับท้ายเกม คือบอลเนี่ยมันตาม 2-1 มันควรจะต้องเปลี่ยนกองหน้านะครับเพื่อหวังประตูตีเสมอหรือว่าพลิกชนะปรากฏว่าเจอร์เก้นคล็อปส่งซิมิการ์ดแทนแอนดรูว์โรเบอร์สัน ถามว่างงตอนแรกผมก็ตกใจผมก็ดูนะเฮ้ยทำไมถึงเปลี่ยนตัวแบบนี้บอลเหลืออีกไม่ถึง10นาทีพอมาดู line up ของลิเวอร์พูลนะครับมันเป็นเหตุผลมันคือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าแก้ไขแท็กติกนะครับแต่มันเปลี่ยนในแค่นั้นจริงๆเพราะอะไรเพราะ ลิเวอร์พูลเปลี่ยนไป3คนวันนั้นเปลี่ยนฟาบินโญเปลี่ยนฟาบิโอคาวาโยและคนที่3ก็เป็นซิมิการ์ด พอดู line up ที่เหลือนะครับของลิเวอร์พูลในนัดนั้นก็เป็น แอเดียนผู้รักษาประตูสำรองนะครับที่เหลือเป็นฮาวิเดวี่สเตฟานเบซิติช เซฟฟันเดอร์เบิร์กบ๊อบบี้คลาร์กพวกนี้คือใครถามว่าพวกนี้คือใครแทบจะไม่คือถ้าไม่นับแอเดียนนะครับตัวผู้รักษาประตูสำรองที่เหลือในแผงตัวสำรองลิเวอร์พูลแทบจะไม่มีคนใดที่ได้เล่นพรีเมียร์ลีกสักนัดเลยนะครับ นี่คือปัญหาของลิเวอร์พูลปัญหาลิเวอร์พูลคือลงไปเล่นแล้วต้องชนะชนะด้วย11ตัวจริงจะแพ้ไม่ได้ครับโดนนำไม่ได้เพราะว่าตัวสำรองลงไปแก้แท็กติกแทบจะไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น นักเตะแล้วชุดนี้ก็จะเป็น line up ชุดเดียวกับที่ลิเวอร์พูลจะต้องใช้เจอบอร์นมัธ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่นอนครับเพราะโปรแกรมของลิเวอร์พูลช่วงนักตั้งแต่วันเสาร์นี้ผมถือว่าโหดร้ายเลยนะครับเตะวันเสาร์เสร็จ คือเพิ่งเตะมาในคืน Monday Night นะครับมาเตะเสาร์นี้แล้วเตะวันพุธเสร็จแล้วได้พัก2วันโปรแกรมก็ช่างรังแกกันแกล้งกันให้เตะวันเสาร์คู่แรกตอน 6:30 นอีก ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลจะมีเวลาพักแค่2วัน2วันเหนื่อยเหนื่อยแน่ๆครับคือลิเวอร์พูลนั่นเนี่ยผมมองว่าลงไปเล่น ชนะ ยิงให้ขาดเม็ด2เม็ดยิง2เม็ดขาดมีโอกาสนะครับสำหรับตัวส่วนตัวผมมองมีโอกาสเลยถ้านำ2ลูกลิเวอร์พูลจะเล่นเกมให้ช้าลงนอกจากจะเล่นให้ชนะแล้วจะต้องเล่นให้สภาพร่างกายนักเตะ มีความฟิตสำหรับแมตช์ต่อไปด้วยนักเตะตัวหลักอย่างพวกซาร่าฟิมิโนดีแอสมีโอกาสได้พักกับการถ้าเล่นแล้วเกมตื้อๆนำบอลมัดไม่ได้หรือนำไม่ขาดนำแค่สกอร์เดียว ซาร่าแล้วก็ฟิมิโน่แล้วก็ดิอาร์ตก็จำเป็นจะต้องเล่น 90 นาทีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสภาพความล้าสภาพร่างกายมันก็จะย่ำแย่ลงไปด้วยคู่นี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลชนะได้นะครับเพราะบอลสมัตมันไม่มีอะไรเลย อาจจะไม่ขาดคือจะหวังลิเวอร์พูลยิงบอลมัด3ลูก4ลูก5ลูกผมมองว่าคงไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าจังหวะมันไม่คลิกขนาดที่ว่ายิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้านะครับคู่ที่ผมว่าท้ายเกมลิเวอร์พูลน่าจะผ่อนแล้วก็เบียดเอาแค่ชนะบอลมัดแบบ สอนบอลนิ่มๆ 2-0 อะไรประมาณนั้นแล้วก็จบเกมกันไปนะครับปิดเกมควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับคู่นี้ผมชอบแนวรับลิเวอร์พูลมากกว่าแนวรุก ถัดไปนะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดเจอเอเวอร์ตันนะครับอัปเดตตัวเจ็บของเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นคริสโตเฟอร์เอเยอร์เซอร์กี้คานอสอีธานพีน็อกส่วนเอเวอร์ตันคู่แข่งร่วมเมืองลิเวอร์พูลไม่ยอมแล้วนะลิเวอร์พูลเจ็บเพียบเหมือนกันนะครับอันดอร์ทาวเซนเบนกอฟฟี่ยาริบีน่าโดมินิกคอนเวิร์ตเลวินอับดุลไดเดกุเล่อันเดโกเมสทอมเดวิดคู่นี้ผมมองว่าพังเอเวอร์ตัน ทนไม่ไหวครับตัวเจ็บเยอะอย่างนี้แท็กติกก็ยังไม่ดีอะไรมากมายนะครับเจอฟอเรสก็เราเล่นแล้วผมชอบเอเวอร์ตันมากกว่าฟอเรสนะราคา 0.5 ชอบเอเวอร์ตันไปโอ้โหไม่ได้เหนือกว่าฟอเรสเลยครับเล่นในกูดิสันปาร์คนะล่าสุดผมมองว่ามาเจอเบรนท์ฟอร์ดเยือนเบรนท์ฟอร์ดผมว่าโดนเบรนท์ฟอร์ดแน่ๆเลยครับ ดีไม่ดีเบรนท์ฟอร์ดจะเก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับคู่นี้ผมชอบเบรนท์ฟอร์ดชอบเจ้าบ้านผมมองว่าเจ้าบ้านจะชนะครับ แล้วมาถึงวันเสาร์คู่ดึกตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับอาร์เซนอลเจอทีมฟอร์มแรงอย่างฟูแล่มนะครับอาร์เซนอลตัวเจ็บแทบไม่มีเลยครับฟิตสมบูรณ์ตัวหลักๆอยู่กันครบส่วนฟูแล่มมีตัวเจ็บแค่แฮร์รี่วิลสัน คู่นี้จะชนะ อาร์เซนอลในบ้าน เกมรุกน่ากลัวสุดๆนะครับเล่นไม่มีผ่อนเลยอารมณ์ประมาณเล่นเอาใจแฟนบอลบุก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 คืออาร์เซนอลเนี่ยคือเกมรุกมันดีอยู่แล้วจ่ายบอลกันแม่นนะครับแต่เวลาเล่นในบ้านกับไปเยือนจะแตกต่างกันนะครับคืออาร์เซนอลเนี่ยเวลาไปเยือนครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแทบจะไม่เอาละมาตั้งเกมในแดนตัวเองนะครับรอให้จังหวะโต้กลับแต่พออาร์เซนอลเล่นในบ้าน จะเล่นเกมรุกแทบจะ2ครึ่งเนี่ยแทบจะบุกทั้งเกมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกแนวรุกอาร์เซนอลมีโอกาสทำคะแนนสูงเลยครับต้องเลือกกาเบรียลมากันเยสกาเบรียลมาติเนลลี่ แล้วก็มา กาเบรียลเฮซุส3กาเบรียลผมใส่ครบเลยผมใส่ครบเลยของอาร์เซนอลนะผมใส่หมดเลยฝั่งซ้ายเนี่ยผมเล่นหมดเลยผมมองว่าอาร์เซนอลชนะมีโอกาส clean sheet แต่ถ้าเลือกระหว่างแนวรุกกับแนวรับคู่อาร์เซนอลผมเลือกแนวรุกอาร์เซนอลนะครับผมชอบแนวรุกผมมองว่ากาเบรียลเฮซุสมีโอกาสยิง2ยิง3เหมือนวันที่เจอกับเลสเตอร์ได้นะครับคู่นี้ผมชอบอาร์เซนอลแล้วก็ชอบแนวรุกอาร์เซนอล ถัดมาเป็นวันอาทิตย์นะครับ วูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์เจอนิวคาสเซิลตัวเจ็บของนิวคาสเซิลนะครับจอนโจเชลวี่เอมิลคาร์ฟแล้วก็เช็คฟิต2ตัวคือแดนเบิร์นกับคาลัมวินสัน คู่นี้นิวคาสเซิลนัดล่าสุดโชว์ฟอร์มได้จำเลยโหเสมอซิตี้ 3-3 นะครับเล่นสนุกมากส่วนวูฟก็ส่งบอลดีแต่กองหน้าไม่คมเลยนะครับเจอสเปอร์ก็มีโอกาสยิงสเปอร์หลายครั้งเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่คมแต่วูฟเนี่ยมีข่าวดีตรงราอูล คิเมเนสกลับมาเล่นได้แน่นอนแล้วนะครับนัดที่แล้วลงเป็นตัวสำรองนัดนี้ คิเมเนสจะมีผลอะไรไหมครับทำให้นิวคาสเซิลแตกได้ผมมองว่าคู่นี้ ถ้าวัดกันที่ฟอร์มเพียวๆนะครับเราดูจากฟอร์มนั้นล่าสุดผมมองว่านิวคาสเซิลก็ยังน่าเชียร์กว่าวูเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับผมมองว่านิวคาสเซิลมีดีพอที่จะไม่แพ้วูฟนะครับส่วนในแฟนตาซีคู่นี้ผมคงไม่เลือกนะครับผมคงจะไม่ได้เจาะลึกไปในคู่นี้ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นแอสตันวิลล่าเจอเวสต์แฮมตัวเจ็บของวิลล่าก็เป็นเดียโก้คาร์ลอสเซนเตอร์ฮาฟนะครับส่วนของเวสต์แฮมก็ไอตัวเจ็บเดิมอยู่แล้วนะครับก็คือนายเอฟอากาสกับ2ตัวใหม่ที่ต้องสอบความฟิตวาเดเมลคูฟาวกับเครกดอสัน คู่นี้เวสต์แฮมแพ้รวดเป็นบ๊วยเลยเจอกับแอสตันวิลล่าที่ชนะ1แพ้2คือวิลล่ามันไม่ดีเลยสักนัดเพียงแต่ว่าพอมาดูในบ้านวิลล่ามันจะกลายเป็นทีมแพ้ยากขึ้นมานะครับคือวิลล่าจะแย่ไงเนี่ยแต่พอเล่นในบ้านมันยังพอฝากผีฝากไข้อะไรอยู่ได้บ้างนิดหน่อยเทียบกับเวสต์แฮมที่ดูเปราะบางเหลือเกินคู่นี้ผมเลยมองว่า แอสตันวิลล่าดีกว่าเวสต์แฮมเล็กๆนะครับไม่ควรจะแพ้เวสต์แฮมเพราะว่าเล่นในบ้านส่วนแฟนตาซีถ้าจะเลือกก็ โอลิวัตกินแล้วกันถ้าใครจะใส่นะครับก็เป็นโอลิวัตกินแต่ตัวอื่นมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับคู่นี้ผมมองว่าวิลล่าชนะแต่อาจจะไม่ clean sheet ทั้งคู่ครับ แล้วก็คู่ปิดท้ายนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับสเปอร์ตอนนี้สเปอร์มีตัวเจ็บหลักๆก็คริสเตียนโรเมโรตัวเดียวละมาถึงทัศนะคู่นี้ผมมองว่าฟอเรสต์เนี่ย เก่งไม่จริงผมมองว่าเก่งไม่จริงเลยนะครับมาเจอกับสเปอร์ที่บอลไม่กล้าบุกคือทรงบอลเนี่ยอารมณ์ฟอเรสต์เล่นในบ้านกล้าเล่นกล้าบุกมาเจอกับสเปอร์ที่ชอบอยู่แล้วนะครับเวลาเจอกับทีมที่เล่นเกมรับคือสเปอร์เกมรุกสเปอร์เล่นเกมรับในแดนตลอดขนาดเล่นในบ้านเจอวูฟก็ไม่โหมบุกใส่นะครับตั้งเกมรับในแดนแล้วรอโต้กลับ ผมมองว่าน่าจะเข้าทางสเปอร์เลยโอ้โหบอลทรงนี้ฟอเรสต์ในบ้านบุกมาลอยๆกองหลังไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะครับเจอซนเฮืองมินเจอคูลูเซฟกี้เจอแฮร์รี่เคนผมมองว่ามีโอกาสเลยครับซนจะมีพื้นที่ในการเล่นค่อนข้างมากนะครับผมมองว่าคู่นี้ซนจะเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งตัวทีเด็ดผมมองว่าซนจะปลดล็อกยิงประตูได้ในนัดนี้แหละและจะฟอร์มได้ดีเพราะซนน่าจะมีพื้นที่ในการเล่นคู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ชนะลุ้น clean sheet ได้ด้วยนะครับสเปอร์จะชนะหนึ่งนักเตะที่ผมชอบนัดนี้ก็คงจะเป็นต้องเป็นซนเฮืองมิน ครบแล้วนะครับ10 คู่ชนะมาถึงตัวแฟนตาซี11 ตัวที่ผมเลือกใน week นี้นะครับ week นี้ผมมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูมาจากลิเวอร์พูลนะครับอลิซงเบเกอร์กองหลัง2ตัวเป็นเฟอร์กิลฟันไดกับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนคือลิเวอร์พูลแทบผมจะไม่ใส่เลยนะแต่ผมคิดว่าบอลมันไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วก็ได้แต่หวังนะหวังแบบอารมณ์ประมาณว่าฝันเล็กๆนะ หวังอยากเห็นภาพเทนเปิดเตะมุมฟันไดขึ้นมาโหม่งไปเอง2ตัวบวก clean sheet คะแนนกระฉูดไปเลยคิดแบบนั้นนะคิดว่าเพราะบอลสมัตมัน น่ารับยืนพื้นที่คุมโซนกันไม่ดีเวลาเสียลูกเตะมุมด้วยนะครับผมมองว่าก็เลยหวังแบบนั้นก็เลย ตัดกัดฟันนะครับใส่กองหลังลิเวอร์พูลตัวแพง2ตัวเลยทั้งเทนทั้งฟันไดเลย กองหลังอีก2ตัวผมเป็นเอริกไดเออร์กับเดวิตันซานเชสของสเปอร์นะครับคิดว่าซานเชสยังน่าจะได้เป็นตัวจริงคือค่าตัวของ GG ในซานเชสมัน 4.4 มันพอดีนะครับก็เลยต้องใส่ซานเชสแทนเบนเดวิส กองกลาง 4 ตัวของผมเป็นมาคัสแรดฟอร์ด หวังว่าจะต่อยอดความยอดเยี่ยมนะที่แล้วมานะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็เป็นซนฮึงมินที่ผมชอบนะครับ แล้วก็เป็นกาเบรียลมาตินเนลลี่ แล้วก็กองกลางตัวสุดท้ายที่ผมชอบสุดใน week นี้เลยก็คือเบนิโตซินวา ผมชอบมากๆนะครับเบนิโตซินวา เลือกได้เลยครับ ผมมั่นใจว่าไม่มีทางได้ 2 แต้มครับผม แล้วก็คู่กองหน้าเป็นกาเบรียลเฮซุสกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กัปตันทีมของผม ผมจะเลือกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ผมชอบเออร์ลิงเบลผมมองว่า พาเลซเจอบอลเจาะตามช่องมีโอกาสพังเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มีโอกาสได้สับสกอร์หลายครั้ง ผมมองว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์น่าจะมีคะแนน นี่เป็นทัศนะบวกกับแฟนตาซีของผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคลิปพวกผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ